อ่า ก็มาอยู่กับเกมนี้เกมเดิม Buckshot Roulette อันนี้ผมก็ผ่านด่านในคลิปก่อนนั้นนะทุกคน อันนี้คือด่านใหม่ ทุกคนเห็นตรงแก้วน้ำอยู่ตรงแบบฝั่งหัวนั่นแหละครับกด มันจะบอกให้เราสอดเย็บสอดนวลกับตรงประตู อันนี้ก็จะกลับมาเหมือนเดิม KIEROnpp เอตานี้มันก็จะแบบใหม่นั่นเองของเสียของมันมีไม่ต้องกลัวว่าเสียมันสีมันเปลี่ยนอะไรไปผมปรับสีให้มันใหม่เรียบเลยไอแดงคือตัวกระสุนปลอมไอขาวคือกระสุนไม่ใช่ไอแดงคือกระสุนจริงไอขาวไอขาวคือไอขาวคือกระสุนปลอมนั่นแหละทุกคน <laughs> โอเคนี่อ่ารู้ป่าว่ารอบก่อนนะเคยเสียไตให้มึงแล้วนะตอนนี้กูขอไปมึงแล้วกันถึงแม้มันจะมีนัดเออเฮ้ยมันมีโอกาสที่จะตายนะนี่ถ้าเรากินยานั่นมีโอกาสตายอยู่โอ้แต่เฮ้ยเดี๋ยวนะเพื่อนเฮ้ยสองในสองเฮ้ยมันถึงหนึ่งในหนึ่งเออกระสุนปลอมมาอีกแล้วนี่หว่าเอาโอ้ผมว่าผมคิดถูกแล้วนะโอ้ผมไม่ไว้ใจยาตัวนั้นมาเนื่องจากยาตัวนั้นมันจะลดเลือดเราร้อยเปอร์เซ็นต์เลยปลอมนัดที่สามกระสุนปลอมอืมถ้าไม่ต้องคิดรวมก็รู้ว่าไม่ใช่กระสุนจริงรู้รู้รู้ น่าขับตรง คน ขับตรงเลย ระวังตัวเองเด้อจ้า อู้มันโชคดีจังวะ รถเป็นสองเลย โอ้ ไม่ตาย ผมเล่นไม่ได้อีกตาหนึ่ง ไม่เหรอนะ ไม่ได้นะเออ สมควรนะมึงเนี่ย มา อุ้ย ลองยิงตัวเองดิว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ่า รู้ศูนย์ปลอม โอ้กับยิงยาแล้วไง แต่มาดูกันว่าเป็นยากี่จุดแล้วเนาะ โอ้ย ทุกคนมันเพิ่มสองเลยว่ะ โอเคมาดูกันว่าเป็นกระสุนจริงหรือกระสุนปลอม อืม ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นกระสุนอะไร เฮ้ยเพื่อนบ๊ายบาย เอ้า เฮ้ย ผมมองสีเป็นสีเหลืองเหรอ เอา อ่ะตัวเองก่อน ไม่ลองก็ไม่รู้ อ้าวน่าใช่ว่ะสีแดงคือกระสุนปลอมส่วนสีขาวคือกระสุนจริง อ่ะจำไว้บทเรียนเลย มาเลยมามาดูกัน เอ่อ ก็เผยมาห้าไอเทมเลยเหรอ เฮ้ยสามในสอง เครื่องเอาเครื่องสแกนอู้ ผมต้องตายถึงแล้ว เออ มา เฮ้ย มาถึงแล้วเฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะลูกลูก หมดแล้วเออนะจริงหมดแล้วเลยนะตอนไอ้นี่จริงจริงอู้ติดกัน อู้นั่นไปกูมันมาใช่ไหมเออแต่มันไม่ได้ อย่า ไป อืม มานี่ดิ ยิงตัวเอง ตาย ตาย เอาไปเพื่อน เรารู้ว่าเองชอบพวงกุญแจนะ ต่อไป อืม เดี๋ยวแล้ว มือถือตลอด เรา นัดจริง โอเค งั้นอันนี้ก็ต้องเป็นนัดปลอม อ้าว เอ้เพื่อน สวยเลยว่ะ มามายิงเนาะยิง ยิงเนาะไปไปตายเลย ไป เออ ว้าวตายแล้ว ผมก็ยังอยู่เนาะ ไปข้าวนี้มันกลัวเป็นผมผมอยู่แล้ว มีคนได้ตามแล้ว ทีนี้เริ่มยากขึ้น หมอเล่เล่เลย หมอเล่เล่เลยโอ้ อย่าอย่าทำแบบนี้ดิเฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเอาซับหมู เฮ้ย เพื่อน เราเราเหลือชีวิตหนึ่งแล้วนี่ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่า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  นี่มันอันตราย เราจะไม่ยิงกันเนาะ ก็ที่เราจะเล่า หน้า จ้า เดี๋ยวแล้วอย่าเล่นกับไฟ มันมีบุหรี่โอ้มันอยู่ที่เสียงของ เอ๊ะจะรอดูว่าโอกาสที่มันจะ เพื่อนเหลือสองแล้วเด้อ เอา เพื่อน อืม บุหรี่ บุหรี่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  นั่นบุหรี่โอ้บุหรี่ไม่มี สัญญาเอฟซี สองเลย สามดอกเลย มาเสียตัวเองเนาะครั้งหนึ่ง โอ้ โอ้เริ่มใหม่ โอ้ อ่ะทุกคนรอบนี้รอบสุดท้ายแล้ว ไม่ไหวไม่ไหวกับตัวเองสักวันก็ต้องมีคนตายเนาะ โอ้ดูมันทำหน้าดิ อยากเอาฟันออกมาเลยเนี่ย อืม เดี๋ยว เอากระสุนจริง โอ้ยเนาะ เออ ไม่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 ต้องการ ไม่ต้องการ เท่าเดิม เอ๊ะไม่มีประโยชน์อะไรเลย มาเลย สืบใจ โอ้ ผมยังไม่ชนะเลย เกิดด่านสามผมเกือบชนะแล้วถ้าผมแบบ ไม่ประมาทว่าแบบ เออหน้าที่สามแบบ อุ้ยดัดจริง เกม Buckshot Roulette ถ้าใครอยากจะโหลดก็ คลิปหน้าผมจะสอนโหลดดีกว่าเพราะเนื่องจาก มันเอาลิงก์อันนั้นไม่ได้ปะ งั้น เดี๋ยวถ้าผมทำลิงก์ตัวเองได้ เดี๋ยวจะให้ทุกคนลองเล่น Buckshot Roulette โอเค งั้นก็ ฝากไว้แค่นี้ทุกคน ก็ขอให้คลิปนี้เป็นคลิปที่สนุกนั่นเอง แล้วก็ ขอให้คนดูแบบเยอะหน่อย คลิป คลิปแต่ละคลิปคนน้อยมาก ผู้ติดตามก็ยังไม่เพิ่มทยอยนะ งั้นก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีทุกคน บ๊ายบาย